ต้องเชื่อมั่นในรุ่นฉีและมีมาตรการเด็ดขาดในการจัดการ และสำหรับฝูเทียน พวกเขามีรุ่นฉีเป็นเป้าหมายมาหลายปี แต่ไม่ต้องกังวลไป เราไม่ได้ถูกเอาเปรียบ <laughs> สรุปว่าถอนหายใจทำไมเหรอ
ผมก็ไม่รู้
ไปทำงานเถอะ
ค่ะ ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ประธานฉี ฉันได้รับแจ้งว่าทับทิมที่ประมูลของคริสตี้ออคชั่นเป็นทับทิมสีเลือดนกที่คุณตามหาค่ะ ถูกขายในตลาด ถูกขายที่ 18 ล้านเหรียญ
เข้าใจแล้ว
ทำไงดีอะ
เบาเสียงหน่อย
โอ้ย เจ้าเจ๋มีปัญหาแล้ว
ทำไมยังไม่กลับมาเนี่ย ไง
เจ้าเจ๋
ฮะ
นี่
บอสรอเธออยู่ในห้อง บอสเหรอ
เข้ามา
บอส เรียกฉันเหรอคะ
ขายตารางงานผมได้เท่าไหร่
ฉันไม่ได้ขายตารางงานคุณ
คุณดูเอาเอง
เธอเป็นคนใหม่ ต้องรับซองแดงจากฉัน นี่เป็นกฎ
ซองแดงผอ.บอกว่าเป็นของขวัญพนักงานใหม่นะคะ
เงินสำคัญสำหรับคุณงั้นเหรอ เพื่อจะได้รางวัล คุณไม่ห่วงอนาคตตัวเอง รู้ไหมสิทธิประโยชน์ในอีเทเรียล มากกว่าบริษัทอื่น 40% เลยนะ และเงินเดือนของคุณเนี่ย ยังสูงกว่าคนอื่น 2-3 เท่า ได้เงินเดือนก่อนแม้เป็นพนักงานใหม่ ซูชินยังพูดชมคุณอีก จากนั้นล่ะ ไม่อาจเทียบกับซองแดงที่คุณได้อย่างนั้นเนี่ย
ฉัน ขอโทษค่ะ ฉันผิดเอง ฉันจะขอลาออก
เย่เจาเจ๋ย การยอมแพ้ไม่ใช่ความกล้าหาญและไม่ใช่การรับผิดชอบ คุณคิดว่ามีคุณธรรมแต่ความทะนงของคุณมันมาจากปมด้อย ไม่คิดว่ามันน่าขำเหรอ
ฉันต้องการอธิบาย แต่ฉันคิดว่า คุณคงไม่อยากฟังมันหรอก สิ่งที่ฉันทำได้ คือลาออก ฉันมีความสามารถจำกัด ถึงคุณคิดว่าน่าขำ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ฉันไม่ได้แตะเงินในซอง ฉันจะคืนเงินเดือน ล่วงหน้าด้วย ประธานฉี ถ้าไม่มีอะไร ฉันขอตัวค่ะ
为爱我会活得更坚强，为你我要变得不一样。
ออกมาแล้ว
我相信黑暗中那点微光是明天的太阳。
เจ้าเจเป็นยังไงบ้างอะ
ไม่เป็นไร อย่าเศร้าเลย มีฉันเป็นตัวอย่าง อย่าทำผิดเหมือนฉันล่ะ แผลฉันจะได้มีความหมาย ได้ไม่ต้องเศร้านะ
เธอยังมีพวกเรานะ ไม่ต้องกลัวนะ
该吃的苦比谁都清楚，说来无助也算是领悟。总有一天我会找到自己的幸福。就让狂风吹乱我头发，就让大雨打在我身上。这一路痛过伤过又怎样？不过是梦一场。为爱我会活得更坚强，为你我要变得不一样。我相信黑暗中那点微光是明天的太阳。